ลองฝึกใช้ลวดเชื่อมขนาด 3.2 ดูนะครับ ถ้าเราชำนาญแล้วเนี่ยมันจะทำให้เราเชื่อมได้ง่ายขึ้นนะครับ เพราะว่ารถเชื่อมขนาด 3.2 มันมีเส้นลวดที่ใหญ่กว่านะครับ เวลาที่เราเชื่อมเนี่ยพอมันละลายแล้วเนี่ยน้ำเหล็กมันก็จะเยอะกว่านะครับ มันก็จะไหลไปปกคลุมแนวเชื่อมโดยเฉพาะอย่างยิ่งแนวเชื่อมที่มีแกปห่างนะครับผมตัว 3.2 เนี่ยมันก็จะปกคลุมได้ดีกว่า บางคนอาจจะคิดว่าลวดเส้นใหญ่กว่าเราจะต้องปรับไฟให้แรงขึ้น แล้วเวลาเราไปเชื่อมเนี่ยมันจะทำให้ชิ้นงานทะลุได้ง่ายขึ้นนะครับผม แต่จริงๆแล้วถ้าเราปรับไฟได้เหมาะสมนะครับผมให้มันสัมพันธ์กันมันก็จะทำให้ง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับผมแข็งแรงกว่าด้วยแล้วก็ทำให้งานเสร็จเร็วขึ้นนะครับเพราะว่ารถเชื่อมมันใหญ่นะครับมันก็จะเดินได้เร็วขึ้นนะครับผมก็ลองไปฝึกดูนะครับเทคนิคใครเทคนิคมันแต่ว่าสำหรับผมแล้ว 3.2 เนี่ยถ้าเราฝึกได้ชำนาญแล้วเนี่ยมันจะทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นมากๆนะครับไม่ต้องถามเลยว่าเทคนิคนี้เชื่อมเหล็กบางขนาด 1.0 1.2 ได้ไหมเพราะว่างานโครงสร้างแบบนี้ผมไม่แนะนำให้ใช้เหล็กบางเลยนะครับผมอย่างน้อยๆถ้า save เงินจริงๆอ่ะ 1.5 1.6 ขึ้นไปนะครับผมก็มันจะแข็งแรงกว่านะครับ 1.8 2.0 นี่ยิ่งดีเลยนะครับ